พบพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ ยามค่ำๆ นะครับ วันที่ 18 เนาะ 18 สิงหาคม 2565 นะครับ พ้อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มานาคือเก่าพี่น้อง ก็บ่ได้ไปไสเนาะ พิกัดก็นี่ล่ะ อยู่หมู่ 11 นะครับ นาก็ได้ หมู่ 11 บ้านร่มเกล้าเนาะ ตำบลบุงคา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งการปลูกผสมผสานเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ล่ะ เพื่อความยั่งยืน เพื่อเอาตัวให้อยู่ได้ในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ ซุมื้อนี้คนใส่สารเคมีหลายเนาะพี่น้อง คันบ่ปลูกอยู่ปลูกกินเองแล้วมันลำบากเนาะ ย้านบ่จักว่าเขาใส่อิหยังแหน่หดมาให้เฮากินนะครับ ประเภทพืชผักต่างๆ ก็ได้เนาะ อยู่นี่ล่ะ อยู่นาผมก็ปลูกไปเบิดซุแนวเนาะ อยากได้กิน อยากกินหยังก็ปลูกนะครับ เห็นบ่ มีหมากหุ่ง มีดอกไม้ มีผักปังเนาะ นี่เห็นบ่ นะครับ ดอกนี่ก็คือดอก เดี๋ยวคิดชื่อก่อน ลืมชื่อพี่น้อง แพงพวยเนาะ ต้นแพงพวยนะครับ ภาษาหมอเขาเอิ้นเนาะ แพงพวยนะครับ เป็นยาสมุนไพรอย่างดีเด้อพี่น้องนี่ เป็นยาแก้โรคเบาหวานนะครับ ใบมันนี่ เอาเก็บเด็ดเด็ดเอา 20 ใบนะครับ ต่อหนึ่งหม้อเนาะ มาต้มน้ำกินนะครับ ใส่น้ำหนึ่งแก้ว ต้มให้มันเดือดแล้วก็เอามากินพี่น้อง กินซุมื้อซุมื้อนะครับ แก้โรคเบาหวานเนาะ นี่ล่ะ นี่มันกำลังติดหมากนะครับ เดี๋ยวก็มันแก่มากก็มันสิเป็นสีน้ำตาลเนาะ บัดแก่พี่น้อง นี่ล่ะ ก็จะไปปลูกต่อนะครับ ขยายเนาะ อันนี้ก็เป็นว่าน ว่านอิหยัง เรื่องว่านผมก็บ่เข้าใจเนาะ ลืมชื่อนะครับ แต่จื่อชื่อแต่ตัวนี้นะครับ นี่ ว่านแผ่นดินเย็นเนาะ นี่ หรือว่าสารเตี้ยบ้านผมเอิ้นเนาะ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นยาบำรุงหัวใจ บำรุงกำลังนะครับ นี่ บำรุงหัวใจเนาะ นี่ล่ะ เอาฮาก เอาทั้งต้นทั้งฮากนี่ล่ะ ถอนขึ้นมาแล้วก็ลนไฟจักหน่อยนะครับ มันสิมีกลิ่นหอมออกมาเนาะ นะครับ นี่ มีกล้วยหอมนะครับ นี่เห็นบ่ ต้นกาแฟ อันนี้ก็เป็นไอ้ขิงนะครับ นี่ขิงที่เขาใส่ไอ้ขนมจีนเนาะ นี่ก็ผักไชยา นี่ก็ขิงคือกันนะครับ อันนี้เป็นผักไอ้อีหลอกเนาะ นี่ผักก้านตงพี่น้องนะครับ ดอกกระเจียว เจียวแดงเนาะ เป้า คอนแคน อันนี้กาแฟเนาะ นี่เห็นบ่ คอนแคนนะครับ หรือว่าม้าถอนหลัก บำรุงร่างกายคือกัน อันนี้เป้านี่ก็เป็นยาแก้กระเพาะ ถึงบำรุงน้ำเหลืองนะครับ ฮากเพิ่นเนาะ ใบก็ใส่ไปประคบเวลาพลัดตกหกล้มเนาะ นี่ล่ะ มีใบมะกรูด อันนี้ก็ผักไอ้ โอ้ย จำชื่อบ่ได้อีกเลย ลืม มันหลายหลาย อันนี้เป็นดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นว่านตุ้มมูบนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คันมันตัดไปก็ได้เนาะ เพราะว่ามันอาจจะ กล้องอาจจะบรรจุได้บ่หลายนาทีนะครับ แต่ว่าผมก็สิเว้าไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เอาพื้นในอย่างในกินนี่ล่ะซะก่อน นี่เนาะ อันนี้เป็นชะเอมเทศเนาะพี่น้อง ต้นชะเอมเทศผมเอามาปลูกไว้นี่ อันนี้เป็นขิงน้อยที่ผมเอามาปลูกไว้เนาะ แล้วก็มีไอ้ฟ้าทะลายโจรนำพร้อมพี่น้อง นี่เห็นบ่อีหลอกน้อย ที่ผมเอาหมากมันมาหว่านเนาะเอาในมันมาหว่านนะหมู่นี่ กำลังเกิดขึ้นมา อันนี้เป็นขิงทรายขิงป่านะครับ ที่ ต้มกินแก้โควิดเนาะหมักพริก นี่ก็เป็น ขิงคือกัน นะครับ นี่เป็นหมกไฟหมกไฟป่านะครับเอามาเหน็บไว้นี่เนาะเอาหมากมาเหน็บไว้นี่กำลังใหญ่พี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เป็นต้น กระท่อมเด้อพี่น้องเด้อกระท่อม ผักอีเลิศเนาะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ต้นหรือว่าจวงหอมบ้านผมเอิ้นเนาะนี่บำรุงหัวใจบำรุง แก้ไอ้ขับลมใน ลำไส้เนาะใบต้นหากเพิ่นนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น ดอกกระเจียวเป็นกอยอันนี้นะครับกอย ข้าวเจ้าเนาะ นี่เป็นกล้วยม่วงพี่น้องกำลังออกปีพุ่น นะครับ นะเห็นบ่ มีมอนเบอรี่มี กระทกโลก นะครับ มี ไอ้ ผักตำลึงเนาะ นี่เห็นบ่โดบุรุลมหรือว่าขี้ไฟนกขุม แล้วก็มี ต้นราชสีห์นำพี่น้องนี่ ราชสีห์ผมเอามาจาก ป่ามาปลูกเนาะนี่เห็นบ่ นะครับ เป็นยาบำรุงชั้นดีคือกัน เนี่ยกระป๋อมมีกระป๋อมพร้อมพี่น้อง อย่าลายเล่นเด้อ อันนี้กาแฟนะครับ พริก นี่ละ ปลูกไปเรื่อยๆผสมผสานเนาะ นี่เห็นบ่ผักชะยา กระถิน นี่ครับ มีเบิด ทุกแนวพี่น้อง นี่ มีหนม้าน้อยนะครับ นี่ม้าน้อย ปลูกไว้ ถ้ากินเนาะ อันนี้ก็เป็น จวงหอม คือกันนะครับ นี่เป็นเอื้องไม้หน้านะครับนี่ เอื้องไม้หน้าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นอัญชันนะครับ ดอกอัญชันนี่ ปลูกไว้นี่ ว่าจะกินดอกมันก็ได้เฮ็ดขนม หรือว่าเอาไปย้อมผมก็ได้พี่น้อง นี่น้ำมืออัญชันเนาะ
โอวันทองดี
นี่ก็กล้วยม่วงคือกัน
ด้านในลึกๆเข้าไปต้อง
เป็นหมากแล้วพี่น้อง
โอพันทองดีไว้รับประทาน ก็โบกมือดักกวักมือเรียก
ขี้เหล็กเนาะ ข่า
เราจะจอดบริการท่านทันที
ข่าบ้านนะครับ อันนี้ข่าบ้าน เห็นบ่ หน่อเพิ่นกำลังงามพี่น้อง
ลูกร้อย
อันนี้ข่าป่าผมเพิ่งเอามาปลูกเนาะ ขยายไปเรื่อยๆ นะครับ ต้นขี้เหล็ก ต้นหม่อน ต้นมะแขว่น หรือว่ามาด บ้านเฮาเอิ้นต้นมาดเนาะ ใบมัน กินกับแกงหน่อไม้ กินกับซุปหน่อไม้ กับลาบ กับก้อย กับป่น ได้เบิดนะครับ นี่หอม ก็เป็นสมุนไพร ฮ้อน เผ็ดฮ้อนนะครับ นี่ก็ขับของเสียออกจากร่างกาย ขับลมเนาะ นะครับ นี่ละพี่น้อง นี่พริกเป็นกล้วยหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นแหนงหอมหรือว่าเลี้ยวเนาะ นี่ ที่สรรพคุณมันก็เป็นยาขับลมในกระเพาะและลำไส้เนาะ แล้วก็บำรุงหัวใจพร้อมนะครับ นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นขมิ้นนะครับ ขมิ้นขึ้นเนาะ ก็ปลูกไว้ นี่เห็นบ่ มะพร้าว ผมก็ปลูกไว้ มะพร้าว มะฮุ่ง ปลูกใส่กันเลยนะครับ แนวอยากแนวกินเนาะ ผักไชยา กล้วย กล้วยก็ปลูก มีมะขามพร้อมอยู่เหง้าเพิ่น ข้างทางนั้นก็มี ขิงงามเด้พี่น้อง ขิงตัวนี้เนาะ พู้น เมื่อกี้ล่ะ นะครับ นี่กำลังงามเลย พู้น มีหมากพริก มีทกลก มีมัลเบอร์รี่เนาะ กล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ล่ะ มีม่วง มี ไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ล่ะ ทั้งพืชสมุนไพร ทั้ง นี่เห็นบ่ ต้นฟักข้าว เครือฟักข้าวก็ขึ้นนี่นำกันนี่เนาะ อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นอุโมงค์หม่อนนะครับ นี่เห็นบ่ ผมมัดเพิ่นใส่กันนะครับ นี่ ก็สิเฮ็ดให้มันออกหมากพี่น้องบัดนี้ นี่จักหน่อยก็ป่งออก ออกหมากจักหน่อยนี่เนาะ เมื่อเฮาลิใบมันออกในนี่นะครับ นี่ล่ะ เห็นบ่กล้วยพี่น้อง กำลังแก่เนาะ นะครับ เพิ่นก็เป็นว่านชน หรือว่าว่านธรณีสารเนาะ ว่านชนก็ประโยชน์เพิ่นก็เฮ็ดลูกประคบนะครับ แก้พลัดตกหักล้มเนาะ แก้เลือดช้ำในนะครับ นี่ล่ะ กล้วยเครือน่ะกำลังสุดปีแล้วพี่น้องนะครับ เนาะ ทางนั้นเป็นป่า เป็นต้นไม้ผสมผสานไป แนวอยากแนวกิน ข่าตะไคร้ปลูกไปนะครับ นี่แหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ ขิง กระชายนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้อีกำเนาะ เป็นสมุนไพร อันนี้เป็นขิงใหญ่นะครับ นี่ นาก็เพิ่งดำแล้วบางอาทิตย์กว่าๆ นะครับ นี่ล่ะ ผมไล่น้ำออกเนาะ เพราะว่าไอ้หอยเชอรี่มันหลายพี่น้องเนาะ มันก็กินข้าวนำแน่